สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้
โอ้มันขายยังนี่
สวัสดีช่อง FC น้องมาร์กี้ชาแนลนะคะ
คือแปะเอ๊ะเด็ดดูสิ
เจ้าของช่องสวัสดีหน่อยดิ
พี่น้องสิกินได้พวกนี้คือแปะเนี่ย
เอา
อ๋อมันต้อง
พี่น้องแกะอะไรเนี่ย
อ๋อมันมีหมอง มันมีหมองแก่อยู่ได้วยลูก นี่นี่หมองแก่มันนี่สีกออกคว้ากว้าวอย่าสีกนะคะนี่สีกมาไหนนะคะ
ใส่ใส่ อ๋อให้พี่น้องขายให้พี่น้องเบิ่ง
แมนค่ะถุงละหนึ่งร้อยบาทบอก FC หน่อยค่ะ
ถึงหนึ่งร้อยยังก็
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาทครับผม
ค่าส่งเท่าไหร่
หมูแดดเดียว
หมูแดดเดียว
ถุงละหนึ่งร้อยบาท
ถึงละหนึ่งร้อยบาท
ค่าส่งห้าสิบบาททั่วไทยค่ะ
ยังก็ค่า
ค่าส่งห้าสิบบาททั่วไทยค่ะ
อิหยังก็
ค่าตรง
ห้าสิบอ้า
ห้าสิบ
มันยาวเกิน ผมจะนางสั้น
อ่ะหนูโฆษณาขายเองเลยหนูจะพูดยังไงก็ได้แล้วแต่หนูเลยค่ะ โฆษณาสิหมูแดดเดียวหอมหวานอร่อย บอก FC ดิ
หมูเดียดเดียวหอนหอมฟันจะบอย
โอ้ย
มาชื่อซื้อช่วยหนูหน่อยนะคะ บอก FC ก่อน
มาเพื่อฝ้อยรู้หน่อยนะคะ
เออ
หนูทำยากมาก ๆ เลยค่ะ
ทำยากมาก ๆ เลยค่ะเอารถแท้
วันนี้หนู หนูไม่ได้ขับรถไถแล้วครับวันนี้
ไม่พ่อต้องไปหนูเคย
พ่อดำไปไหนคะ
ทำไมอยู่ไม่พาขับเลยบ่
พ่อต้องไปเล่นสาว
ว้ายแกงแล้วหนึ่ง
โอ้ย
พี่น้องสิแก้อะไรบ้าง
ถามพี่น้องนะมันได้หน่อยที่หลายหลายร้อยหนึ่งกัน
ได้น้อยได้หลายพี่น้อง
ถามพี่น้องที่ละค่ะ
ได้หลาย
อ๋อ
อืมได้หลายเออได้หลาย
หลายครับพี่น้อง
อ่าแซ่บกับ
ครับ
กินบ่กินบ่
แซ่บ
อะไรอะไร
แซ่บกับแซ่บเด้อค่ะ บอก FC นะ
แซ่บกาแฟเด้อค่ะไผฟังฟังมาอย่างก่อน
ใครสั่งมาได้เรื่อยๆเลยนะคะ เยอะๆเลยค่ะ
ไปใครฟังมาได้เยอะๆเรื่อยๆเลยค่ะเรื่อยๆ
ถ้าใครสั่งกับหนูหนูจะเต้นเพลงให้ปลากระป๋องให้ดูนะคะ
ตักบองบาบองนัวฟา
แม่ถือไปให้ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซา
มามาเตะกับกัน
ว้า
เออจุ๊บหายแล้วมัน
มาหลอดมาหลอดเอาไว้เอาไว้เอาไว้
เออมาลูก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 เออดีมากลูกดีมากดีมาก <laughs> ดีมากลูกดีมากดีมาก อ่า ดีมากลูกดีมาก อ่า
เดี๋ยวหัวเด้อมึงสิหัวนำ
ดีมากลูกดีมากดีมากเอาพร้อมกันนะ
โอ๊ยจะต้มจะต้มหัวมึง
จังไหนจังสิบ่
เออปากหวังปากปองเลือปากปากหวังปากหวังเลือปากแบบขนาดคือปากหวังปากหวังกันดีเอ้ยปากหวังกันดีเอ้ยตั้งกันใจ
ชึบ ชึบ
สิว่ากิน
กันใจกันเด้
ชึ
แล้ว
บ
อ
เฮ้ยหล่อมูให้ไปเถอะเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเด้อดีปะคะ
ดีดี
อ่ะหนูอยู่ชั้นอะไรแล้ว
คล้ายนี่ดีพี่น้องโอ๊ย
บอกพี่น้องบอกพี่น้องได้ว่าหนูอยู่ชั้นไหนแล้วหนูจะขึ้นปหนึ่งปสองวันปีวันไหนปิดเทอมหรือยังครับ บอกพี่น้องหน่อยเร็ว
ปิดเทอมแล้ว
หนูขึ้นอนุบาลสามค่ะ เปิดเทอม
มันขึ้น ใช่เลย
ตอนนี้หนูกี่ขวบคะ
อนุบาลสา ม
ตอนนี้หนูกี่ขวบ
ห้าขวบแล้วค่ะ
ห้าขวบเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลาบอกเอง
ห้าขวบแล้วจะขึ้นอนุบาลสามเหรอ
เดี๋ยวลาบอกเองห้าขวบเดี๋ยวค่ะ
นี
วันนี้หนูจะมาเต้นให้ดูนะคะ
่
เอาก็เต้นเดี๋ยวว่าน่ะ
เอาเอาลองเพลงอะไรบ้างแค่อยากก็คืออยากมีรถอยากกับหนูลองมือ
อยากมีเงินจะก้อยร้อยล้าน
เออ
อยากมีบ้าน
เออ
จะก้อยร้อยหลัง
เออ
ที่ให้เบี้ยลอยจะก้อยร้อยหลังว่านั่งก้อยห่างจะก้อยร้อยคน
เออ
อยากมีรถจะก้อยร้อยคัน
เออ
เติมน้ำมันจะก้อยร้อยหนที่ให้เมียลอยจะก้อยร้อยคนว่านั่งก้อยห่างจะก้อยร้อยคน
สุดยอดค่ะ
ไปเลยมาใส่มา
เอาเพลงยังอีกเอาเพลงยังอีกคะ
เออไปเลยมาใส่มา
เพลงยังอีกคะ
เพลง
เพลงอย่างคือค่ะ
เพลงของพี่เสีย
เพลงเปลี่ยนซัมเมอร์เฟสสีอีกแล้ว
อ้าวว้าวว้าวมันเริ่มต้นก็อะไร
อ๋อหนูท่องอันท่องท่องอันนั้นให้ FC ฟังหน่อย มือหนึ่งข้างมีกี่นิ้ว
มาหนู
มีนิ้วอะไรบ้าง
นิ้วโป้นิ้วซี่นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อย
โว้
โอ้
อ่ะ
สัปดาห์หนึ่งมี
เจ็ดวันถึงอาทิตย์เนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็
สัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวันหนึ่ง Sunday พูดหนึ่ง Sunday วันอาทิตย์สีแดง
เจ็ดวัน ถึงเอาบางวัน ซันเด ย์ สีแดง สองวันจันทร์
สอง Monday สอง Monday พูดก่อน
นี่ยังวะ
ยังวะ
ไม่มีภาษาอังกฤษเหรอลูกครูสอนอ่ะ
ไม่เอาพ่อไม่
สองวันเดียว
อ่าภาษาอังกฤษไม่เอาอ่าภาษาอังกฤษไม่เอา
เอาเดี๋ยวหนูหนูนี่ก่อน หนึ่งวันอาทิตย์สีแดง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหนูบอกเลยบึงหนึ่งวันอาทิตย์สีแดง
อืม
สองวันจันทร์สีเหลือง
หันไปหา FC
อืม
สองวันจันทร์สีเหลืองสามวันสาม
อืม
อังคาร
สามวันคาสี
สีอะไร
สีเขียว
ว้าย
โอ๊ยโอ๊ยสีหยังก็
ชมพู
ชมพูสี่วันพุธสีเขียวห้าวันหวานบลอดีสีส้มหกวันศุกร์สีฟ้าเจ็ดวันเสาร์สีม่วง
อื
คิดใหญ่ๆไปอยู่ในเล็ดถึงทิศเหนือสองทิศใต้
ม เออ
ฐานิบาลออกสีเลื่อนตก
เออ เออ
โรงเรียนของเราผู้ว่าบ้านโคกของหินเหนือใจพออผู้ว่าผู้นาย
ทว่าใจ
ไม่ใช่ถ้าถ้าว่าใจกูกินผู้ได้กูบ้าคุณครูทุกตา
พอมาพอมาซื้อตุ๊กตา
ไม่ใช่ค่ะ คุณครูประจำชั้นหนู
ใช่
อ่ะคุณครูสอนอะไรบ้างอยู่ที่โรงเรียน
เอ
กอากาอะไรนะ
กออากา ขออาขา
หันหน้าไปหา FC
กออากา
อ่า
เอาไหมกออากา
แม่นแล้ว
ขออาขา
มอา
บอแม่นยออายาเอาแม่น
อ๋อเยี่ยมเยี่ยมถูกแล้ว
กออากายออายามออามาโอแมนตออาตามออามาโออาอาขออาขา
อ่า เก่งมาก
หออาหา
โอ้แม่ว่าต้องบอก
เอา
หัวอาหา
อย่า เออ
เอาท่องใหม่สิ
อะไร
กออากา
กออากา ยออากาเอาไหมเอาไปเติมเติมไหม
หันหน้าไปให้ FC ค่ะ
กออากายออายาตออาตา
อ่า
โมอาปา
อืม
โออาอา
อืม
ขอ
ขออาขา
อืม
หออา
หัวอาอาเอารับมือไหม
อะ
รับมือไหม
หน้ามือแม่
โอแม่นอ่านมือแม่บอก
อ๋อ มือหนึ่งข้างมีกี่นิ้ว
ห้านิ้ว
หนึ่งนิ้ว
หนึ่งนิ้ว
หนึ่งนิ้วอะไร
นิ้วโป้งนิ้วฟี่ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย
เอ้ยเก่งมาก
ที่เบียร์คนนั้นมาแล้วก็นิ้วโป้นิ้วซี่ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วน้อย เก่งค่ะคุณน้องเอ้ย
กอไก่ถึงฮอดลงโฮกได้ไหม
ได้ไหมไอลองสิ
ก็เอ๋ยกอไก่
ก็เอ้ยก็ไก่ขอไข่อยู่ให้เรา
ขอไข่อยู่ในกางเกงอุ้ย
ว้าย
พูดผิด
ขอไข่อยู่ในกางเกง
ไอ้พูดไม่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว อะกอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในแล้ว
อาโต
ขอขวดของเรา
อาตรงตรงเตงอากาดูกูกา
เอ้าอะไรอะวัน
อะไรก่อนลูก
ก็เอ้ยก็ไก่
เย็ด
ขอไข่อยู่ให้เราเขากวดกล่องเต่าเขาควยเข้าตาเขาคนขึงขังก็ละคังข้างฟ้า
เออ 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 เออ
พอหมูใจจ้า
เออ
จะจานใส่ตีโฟดิ่งตีดัง
อืม อืม
พอฟ้าวิ่งดี
อืม
พอโฟลังตี
อืม
พอพอเฟอผู้ตัง
ซอเซอร์คู่
อืม
จูแบบพี่น้องโอ๊ย
ยอหญิงโสภา
โอ้ย จบทั้งได้
ก็ยังก็อ๋อลูกยุ่งเนี่ยยัง
เอ้ย
โอ้ประดับเสียแสงเสียแสงยอหญิงโสภา
อย่าผู้หญิงอะไร
เจ้าหญิงสุภา
เออ
ลาซาดา
แล้วก็ลาบ้านก็เดี๋ยว
อ๋อสวมพันธ์
หวานปัน
ตาปาตาก
ตะบะตักคุหัน
หุนหัน
ขอฐานเข้ามา
ถอฐาน
ต่อ
ลอง
รามาโดนักขา
พระนางมณโฑ เอาปูเท่า
ตะบะเท้ายอนจ้อง
ได้แล้วได้แล้วไปเลย
โรเดนไม่มอ
เออ
โรเดนต้มปน
เออ
ตอหลังตก
อืม
เราลุงแบบคน
อืม
พอทหารอดทน
อืม
พอดงได้ยืน
อืม
พอหนูขอคอยบริบาพระผมพอบาลางจม
อืม อืม เออ
พอเพิ่งทำละโอพอเพิ่งทำตังพอฝาบนดัง
เออ
พอสี
พอพาน
พอพานพานตั้ง
พอพานวางตั้ง
พอพานบานตั้ง รอฟอฟันละบาจัง
ฟอฟัน
พระจำเภา
พอลงตาโตโอ้
พอสำเภากลางใบ
<laughs> หนูมาเซนี่
ตาเป่าดังไกล
มอม้าคึกคัก
บ่มาคึกคัก
เออ
รอยักษ์เขี้ยวใจ
เออ
บ่แม่
รอเรือพายไป
ตัวเดียพาไป
ลอยแยะ
รอดิ่งแต่เราเอาหนูก็หนูหนูก็ข่อยบริไม้พับผมบ่ปลาลามตุ่มก็ซึ่ง
เออ
เพราะเพิ่งทำรัง
พอพึ่งทำดังฟฟ้ามนดัน
หัวฝา
พอพาเอาคืออย่างง่วงว่าหมองเกา
ว้ายเมียผิดเลยดิจะไปผิดแล้ววันเนาะผิดตรงไหนแล้ววันเนาะ
พิษ
พี่บอกไหน
พิษนุ่ม พิษนุ่ม
พี่อ้าวมาจบ
พิษปาก
ลุงละ
ฟอฟันสาจังอะไรต่อ
อืมกระจำเพากลางใบ
ฟอ
ปอก็เป่าต่างไปฟ้าทุกเจ้าตัวยักษ์เขี้ยวใหญ่ตัวเดียผ่านไปตัวลิงแต่เต่าถ้าเดอหมดเต่า
อ่า เออลอลิงไต่ลาว ว่าแหวนลงยา ว่าแหวนลงยาสอนสลาเงียบเหงา ว่าแหวนลงยาสอนสลาเงียบเหงา
โอแบนนนยาวลลาเจ็ดเจ้าโอสีหมดยาวฟุด
เสือดาวขนอง
อ่า
ตัวเดียวดาวก็ต่อ
หอยหีบใส่ผ้าหาหน้าแผล FC ลูก
หอยหีบใส่ผ้าดวงพลาผ้าก็เจ้าหออ่างเย่งดอง
หอนกคูบตาโต
หอนหูก
เย
พระ
ตาบอด
ตาโตโอ้ยพี่น้องพี่
้
เฮ้ย
น้อง
กูรู้ไม่เรื่องกูจบ โอ้ยโอเคลาพี่น้องเลย
โอ้ยน้ำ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 โคกน้ำโคก
ลาลาพี่น้องลาพี่น้องเออลาพี่น้องกันลาพี่น้องกัน
โอ้ย ขอกินน้ำโคกกัน
พี่มาก็อยู่นะ พี่มาเล่นเกมเล่นใช้สบายเลยลูก
เด่นก็เด่นเรียกพี่น้องบ่ป้อนบ่หันหน้าบ่ไฟหนองน้ำพี่น้อง
เออเออ
บ่สนใจไผ
บ่สนใจไปบ่หันหน้าบ่ไฟหนองกับแม่ก็พอ
เออ
เด่นอย่างเดียว
คือเป็นสัน
หันหน้าใส่ไปรถ
ได้โทรศัพท์บ่
ขี่มั่วพุ่น
เอา
หันหน้าใส่ขี่มั่วพี่น้อง
อืม
โอ๊ย นี่ นี่มั่วดูดนมแบบ
เออเออเออ
โอ้โอ้ก็สิดูแล้ว
เอามันกระดูแบบนี้
ขับรถไทยแค่ไหนก่อบ้างขับรถไทยแบบดีป่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
ต่ำเปียกต่ำสะคอกใหม่
เออ
อันลาลาไปลา FC นะลูกหันหน้าไป
ไม่รู้ไม่อยากลา
อาจจะอยู่เอฟซีเรื่อยๆใช่ไหม
ฮะหนูไม่อยาก
สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะนะคะเอาถ่ายคลิปนี้จบแล้วก็ถ่ายอีกคลิปหนึ่งค่ะ
มา ตาบ่อยากลา
มา
สำหรับคลิปนี้เอาไว้กดไลค์กดไลค์ช่องน้องมาร์กี้ฟอตเต้
เออด้วยนะคะ
เอาปลากระป๋องโชว์ปลากระป๋องโชว์อีกรอบหนึ่งแล้วก็วางไปเลยปลากระป๋องปลากระป๋องแล้วค่ะ
ตึมโตะ ตึมตึมโตะ
ปลากระป๋องปลาป๋องด้วยปลาปลาป๋องปลาป๋องปลาปลา
ตึมตึมโตะ
ให้เป็นหน้าสิปลากระป๋อง
หน้าฟื้อปลา แม่บังเด้อ
มาพี่หันหน้าไปหา FC
แม่แม่บังเด้อ
FC บ่เห็น
กราบลงทั้งที่หนึ่งรถดักพูด
เออสวดดังปึง
เหม็นปะ
นี่นี่กามีที่ลากามี
อ๋อ การนี้ไปนั่งการนี้หันมาไปไฟเหม็นกราบลงทั้งที่หนึ่งรถดักพูดเหม็นปะ
สวดดังปึงแล้วก็อย่างอะ
อ้าวตอนนี้ ปล่อยพี่น้องรถดังปึงยังก่อน
แล้วก็มันยืงทองอ่ะ
โคตรยัง
ไม่นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆ
ตาบันลึงทอ ง
หืม
กาตงตั้งที่บอกโกดกระลองข้าพันแต่อยู่
ตึงตึงอ่ะโอเคค่ะ
รถ
โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า
หันหน้าไปใส่พี่น้องดิ
ค่ะว้าย
โอเค ได้
พี่น้องสิเหม็นอยู่บ่
เห็นแล้วนะถามพี่น้องที่ล่ะ
เหม็นบ่
กระทนาไปสิเมียนมา
เหม็น
เหม็นเลย
ค่ะจ้ะ
เหม็นบ่หาท่าหาหนาไป
เออ โอเคค่ะ
ครับผม
ครับโอเคใหม่
พี่น้อง
สวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้ก็
หนักโม
บ่มีหยังหลายพามาเบิ่งความดีความซ่อนความแกนของน้องมากี้ชาแนลนะคะ
ทั้ง ทิน เฮ้ย ค่ะ
เออ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบอกไม่ออกมาแล้วบอกมาเลยไหม
สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้
แต่บอกเรื่องอะไรให้เป็นบ่
อืมอืมอืม
เออเอาเอา
อืมว้าย
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บอกเร็ว
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย